នេះដល់លើកទី2បាទមកភ្លក់ទាំងអស់គ្នាបងប្អូនមកឆ្ងាញ់ណាស់ណា
ឆ្ងាញ់មែនអត់
ឆ្ងាញ់ណាស់ เพราะว่าผม
แกเผ็ด
แกเผ็ดครับอันนี้ แกเผ็ด
สวัสดีมากมายนะจ๊ะกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับในรายการ
ครัวในหอครับ
ครับก็รายการครัวในหอเป็นรายการทำกับข้าว ง่ายๆตามแบบฉบับของคนในหอนะครับ แล้วเมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ
หมึกนึ่งมะนาว
หมึกนึ่งมะนาวครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะฮะหมึกนึ่งมะนาวเราสองคน จะมาทำกับแกล้มให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นเมนูง่ายๆตามฉบับของครัวในหอนี่แหละ แล้ววันนี้ รัตวันก็ไม่อยู่นะครับก็ได้บองดารามาช่วยทำกับข้าวเมนูนี้ วัตถุดิบที่จะใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างเราไปดูอินเสิร์ตกันเลย วัตถุดิบที่เราใช้ในเมนูนี้ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในเมนูนี้ก็มี ปลาหมึกครับเป็นเมนูหลัก วัตถุดิบหลัก เป็นปลาหมึกนะฮะ แล้วก็มี มะนาวเพราะว่ามันคือ หมึกนึ่งมะนาวนะฮะก็เป็นวัตถุดิบรองลงมา ก็จะมี พริกขี้หนู เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้ครับหรือจะเป็นพริกจินดาก็ได้ ถ้าใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะไม่ชอบเผ็ดก็นิดหน่อย แล้วก็ กระเทียม แล้วก็รากผักชีนะครับ เป็นส่วนผสมของน้ำราด ก็จะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ น้ำกระเทียมดองนะครับ ช่วยเพิ่มความหวาน แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ผัก ตกแต่งผักรองจานนิดหน่อยครับ แล้วก็ ส่วนวิธีทำจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ครัวในหอ
โอเคครับก็ เริ่มขั้นตอนแรกด้วยการ บั้งปลาหมึกก่อนนะครับ บั้งแบบไหนวะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะครับ ผมก็ไม่เป็นบองดาราก็ไม่เป็นนะครับตอนนี้บองดาราถือกล้องอยู่นะ เราไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับว่าเราจะบ้างแบบไหนอ่ะเอาตามที่ทุกคนถนัดเลย แต่ผมก็แบบนี้แหละ วันนี้รัตดาวันเขาไปงานวันเด็กนะครับ ผมกับบองดาราก็เลยได้ ไอเดียทำกับแก้มกันสองคน
ทำวันแรก
เป็น เมนูง่ายๆฮะ ครัวในหอ ไม่มีอะไรยาก แค่หั่นหมึกแล้วเอาไปนึ่งแล้วก็ทำน้ำราดก็เสร็จเลยกินได้เลยง่ายมากเมนูนี้ แต่ไอ้ที่ทุกคนเห็นว่ามันเร็วเนี่ย เวลาพวกผมเตรียมวัตถุดิบกันน่ะมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ กว่าจะได้แต่ละช็อตเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เราปั้งเสร็จเลยแล้วกันครับ
បាទឥឡូវទឹកក៏ចាប់ផ្ដើមពុះហើយបាទឥឡូវយើងត្រូវដាក់មឹកតដើម្បីឲ្យវាមានជាតិផ្អែមបាទអញ្ចឹងក៏ <coughs> យើងចាប់ផ្ដើមเลยបាទ OK
โอเคครับก็เมื่อน้ำเดือดแล้วเรา ก็จะเอา หมึกที่เราบั้งไว้นะครับ วางไว้บนซึ้งบองจะยกทำไมอ่ะ
วางไว้บนสุด
<laughs> ใช่ครับ
ซึ้ง
นี่
โอเควางเลยครับ
วางลงไป แป๊บ แล้วเราก็จะรอให้หมึกสุกพูดว่าไงครับภาษากัมพูชา
យើងក៏ចាំឲ្យមឹកឆ្អិនសិនបាទ
โอเคปิดฝารอ
ปิดฝาเลยครับបិទគម្រប
ข้ามไปเลยครับ
ครัวในหอ
โอเคครับก็ระหว่างที่เรานึ่งปลาหมึกเราก็จะมาทำน้ำราดนะครับ จริงๆแล้วสูตรเขาก็บอกว่าให้ใช้การสับนะครับแต่เราขี้เกียจเราก็จะใช้เครื่องชุนแรง คือการปั่น นี่เรามี ที่ปั่น เราก็ไม่ต้องไปนั่งสับให้เสียเวลานะฮะ มันวิ่งนั้นเลย เราจะปั่น พริก เราจะปั่นพริกใส่แม่งหมดเลย กระเทียม แล้วก็รากผักชีรวมกันไปเลยนะครับ ถ้า ทุกคนที่ดูอยู่ไม่ชอบเผ็ด กินเผ็ดไม่ได้ก็ใส่พริกนิดเดียว แต่ พวกเรากินเผ็ดได้ครับก็เลยใส่ได้เยอะหน่อย ครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ รบกวนกลางห้อง ขออภัย โอเค
เอ้เรียบร้อยแล้วครับ
ละเอียด นี่เป็นไง
เสร็จแล้วครับ
ละเอียดครับ
ครับ
โอเคแล้วก็ ไป โอเคเราก็จะมาปรุง เป็นครั้งแรกของเรานะ เราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องรสชาติประมาณไหนอ่ะ โอเคครับก็เมื่อเราปั่น ไอเครื่องปรุงเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมา เทลงในกะละมัง คนไทยเรียกกะละมังกัมพูชาเรียกอะไรครับ
กระทน
กระถน
กระทน
กระโถนถ้าเป็นกระโถนคนไทยอ่ะมันจะเอาไว้บ้วนน้ำหมาก
อ๋อ
อันนั้นคนไทยเรียกกระโถน
กัมพูชากระทนหมดเลย
เหรอ
กระทนเล็กกระทนใหญ่ แต่บางจังหวัดก็เรียกว่ากะละมัง ครับเลย หวานเชียบ
หวานเจี๊ยบเหรอเนี่ย
อยากทำกินแบบนี้ตั้งนานแล้ว ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นแล้วเราก็จะเติม <coughs> น้ำปลา เอาไปนิดนึงก่อนเพราะเรา ยังไม่รู้ว่ามันควรจะใส่แค่ไหนนะฮะ แล้วก็ตามด้วย น้ำกระเทียมดองนะครับ ไม่รู้หรอกว่ามันแค่ไหนอะ
หมดเลยก็ได้ไหม
น้ำตาล
หมด
แล้วก็ ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
ใช่อูมามิ แล้วแต่วันถ้าโอนยาอยู่อ่ะโอนยาเขาจะเรียกว่าอูมามิ
<laughs> ตอนนี้อนยาก็ ติดงาน
ไม่มีน้ำเลยวะ
น้ำตรงเอาน้ำนูนหรือเปล่า
อ๋อมะนาว
ถึงมะนาว
โอเคแล้วเราก็จะมาต่อกันที่มะนาวนะครับ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะไปเลย ไม่ชอบก็ ซีกเดียว โอเคมะนาวก็แล้วแต่เลยนะครับชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้อยแต่จริงๆ มันชื่อว่าหมึกนึ่งมะนาวนะครับเราควรจะให้มันเปรี้ยวนำนะ เป็นครั้งแรกของเราสองคนนะ สาธุขอให้อร่อย
สาธุก่อน
ใช้คำว่าสาธุนะ ก็ตามนั้นแหละ
ทำเหมือนคนเก่งเนาะ
ใช่
เราทำได้แค่นี้ก็เก่งแล้วเพราะว่าเรายังไม่เคยทำแบบนี้ น้ำจิ้ม
หอมมะนาวมากครับ
หอม
หอมมะนาวมากทุกคน น่าจะเผ็ดอ่ะ
เผ็ด ลอง โอ้ เผ็ด
อร่อย
เผ็ดมากใช่ไหม
อร่อยจะเผ็ดเดี๋ยวปรุงใหม่เดี๋ยวปรุงใหม่
ลอง
ตาล
หวาน
มะนาวหน่อย
หวาน
มะนาวหน่อยอร่อยเลย
เพราะว่าเราสาธุไง <laughs> สาธุให้อร่อย แต่บางดอมอ่ะชอบกินเผ็ดเผ็ด บางดอม แกกินเผ็ดมาก
เขาเถอะเขาทำงานที่ไหนตอนนี้
ขับรถตามจังหวัดส่งของ อันนี้น้ำอะไรกินอ่ะ
น้ำกระเทียมดองครับ
น้ำกระเทียมดอง
มัน ช่วยเพิ่มความหวาน
น้ำกระเทียมดองกระเทียมดอง ตัดเลยเหรอ
ครับ
อืม
นะผมกินเผ็ดอ่ะ ผมนึกว่ามันเผ็ดนะแต่อร่อยว่ะ
อร่อย
อร่อยจริง
โอเค
โอเคครับ น้ำยำเราได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะไป จัดจานกับปลาหมึกที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะฮะ โอเคครับก็เมนูหมึกมะนาวของเราก็เสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตกันเลย
ครัวในหอ
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับว่าเมนูหมึก อะไรวะหมึกอะไรวะหมึ
หมึก
กนึ่งมะนาวของเราสองคน ครั้งแรกจะเป็นยังไง เราไปชิมกันเลยครับ เรามาชิมกัน ครั้งแรกของเราสองคนนะ เอาเลยเต็มคำเลย น้ำลายผมมั่งอยู่ตรงกระปุกแป้ง
ลองชิมเลยลองชิมดูนะครับอร่อย อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยยังไม่ได้ชิมเลยบอกอร่อยมากเลย
อืม อร่อย อร่อยมาก แต่มันเผ็ดนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
ผมไม่ค่อยกินเผ็ด
เรา ผมไม่กินเผ็ดครับ ปกติคน กินเผ็ดได้ถ้าน่าจะอร่อย แต่ผมเผ็ดมากเลย คำเดียวก็เผ็ด
อร่อยภาษากัมพูชาว่าไง
แต่ ชงัน
ชงัน
ชงันเนี่ย ฮัลแต่ชงันบัดบางคนฮัลแต่ชงัน
ดูผมมั่ง จริงสิครับ นู่นถังขยะ เดี๋ยวกินตัวเดียวกับบองนี่แหละ ครั้งแรกของเราสองคนนะครับ บองเผ็ด นี่ครับจะ หมึก อร่อย
อร่อย เผ็ด ผมบอกว่าอร่อย
อร่อยครับแต่ว่าบองเขากินเผ็ดไม่ได้
อร่อย
เฮ้ยอร่อย
อร่อย
อร่อยจริงครับ
ครับผมอันนี้พูดความจริงในใจนะอร่อยจริงแต่มันเผ็ด
อร่อยจริง อร่อยจริงแต่ว่าบองเขาเผ็ด อร่อยจริงแต่บองเขาเผ็ดครับ
ครับผมอร่อยจริงๆឆ្ងាញ់មែនបាទប៉ុន្តែខ្ញុំហូបម្ទេសអត់បានបងប្អូនឥឡូវក៏
เย่ครับแม่
ឲ្យพี่นัทไอ้ ลองชิมอีก คำหนึ่งครับ แต่มันอร่อยจริงๆครับมันแบบว่ามัน เธอไงตะบงว่ะខ្ញុំមួយគាត់គាត់ដែរបានថតវីដេអូដែរឥឡូវតែមកធ្វើមួយគាត់ថ្ងៃនេះក៏ថ្ងៃដំបូងហើយប៉ុន្តែគាត់ធ្វើឆ្ងាញ់មែនបាទប៉ុន្តែរៀងហឹរបន្តិចបាទខ្ញុំហូបម្ទេសអត់បាន
โอเคครับ บองดาราเขาก็เผ็ดจริงนะครับ คืออันนี้มันเป็น เมนูกับแกล้มผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินเผ็ดไม่ได้นะ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับไหนพูดภาษากัมพูชา
អរគុណបងប្អូនដែលបាន មើលវីដេអូតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់បាទអញ្ចឹងក៏ សូមអរគុណបងប្អូន
โอเค ขอบคุณ <laughs> กูจะพูดคำแอบ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
បាទបងប្អូន ថាชอบមើលវីដេអូនេះហើយក៏កុំភ្លេចกด like กดបេះដូងឲ្យខ្ញុំម្នាក់មួយផងបាទ អរគុណ ច្រើនបាទអរគុណ
โอเค ขอบคุณครับแล้วก็ติดตามครัวในหอได้ที่ EP หน้าเลยนะครับสำหรับ EP นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวีดัสสวัสดีบ๊ายบายจ้า
អានេះដល់លើកទី2បាទមកភ្លក់ទាំងអស់គ្នាបងប្អូនមកឆ្ងាញ់ណាស់ណា เอาเลยเอาเลยครับอร่อยมากเลย
ทีมงานแม่น็อต
เพราะว่าผม
แก้เผ็ด
แก้เผ็ดครับอันเนี้ย แก้เผ็ด
โอเคบ๊ายบายครับ